โอ้โหดูน้ำเขาสิใสมาก
เป็นครั้งแรกเลยที่เขาอยากถ่ายวิว แวบอืม อืม
ตอนนี้นะครับเราเดินอยู่ริมถนน
อันนี้คือความเผ็ดระดับเจ็ดนะคะ
พอแล้วมั้งเธอ โอเค โอเค stop โอเค はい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  one โอเค はい three はい โอเค Thank you.
อะไรนะ
อืมสุขภาพนั่นแหละ
เฮ้ยสวยจังเห็นไหมโอ้ที่ตอนนี้ก็คือไม่มีเมฆเลยจ้า โอ้คุณลุง ขับรถรอบเลคโคตรสวยอะ อลังการดาวล้านดวงมาก ว้าว
ฟ้าสวย
สวยมาก อันนั้นคือภูเขาไฟฟูจิทุกคน
ก็อยากอยู่
แล้วอันนี้ก็คือ ราเมง อืม กินกัน อันนี้คือช้อน ช้อนอันเท่าหน้า อันนี้คือช้อนจริงๆเหรอ
อืม ก็ได้อยู่ดูไหม นี่คืออะไร
โอ้ยแมลง นี่ดูราเมง
โอ้ยเผ็ดเลย
เผ็ดเหรอคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก อ่ารสจัดที่นี่กินนั้นรสจัดจ้านมาก
อือหือ ดูวิวตรงนั้นสิ หลักล้านไหมล่ะ มา
พริกเนี่ยค่อยๆใส่นะไม่ต้องใส่เยอะ
จะชิมแล้วนะ เหมือนจะแบบอร่อยอยู่แล้วอ่ะแค่เติมอืมแต่มันมันเค็มไปก็เลยต้องเติมพริกไงแล้วดูช้อนเขาดิเอ็นดูอ่ะ
มันเค็ม เขาไม่ได้เผ็ดเหมือนบ้านเรา
เป็นไทยแท้อะก็ต้องเติมพริกอ่ะ
พอพอไหม
อืมคงไม่เผ็ด
เธอลองก่อน
วิวสวยมากเธอ
เผ็ดไหม
เผ็ดนะ
ก็บอกเลยว่าเผ็ด
เผ็ดว่ะ
ก็บอกเลยว่าเผ็ดแล้วต้องบอกเธอพอแล้ว
เผ็ดเลยอ่ะ เออมีหน้าเขาเลยให้ช้อนอเล็ก
สมมตินะ เขาเตือนแล้วนะ เท่าไหร่กี่ช้อนก็ไม่รู้เมื่อกี้พูนๆด้วย
อืม
เขาใส่แค่สามช้อนเอง
อันนี้เป็นราเมงร้านแรกที่รสไม่ค่อยจัดแบบไม่ได้เค็มจัดมากอ่ะ
ก็ใช่
หรือว่าลิ้นเขาเริ่มไม่รู้รสอีกแล้ว
ไม่ไม่ใช่ใช่ ไม่ได้เค็มจัดมาก ชอบช้อนมากเลยช้อนคือเด็ดมากอะ
ใหญ่สะใจ
กิจกรรมดูก็ทำกันอยู่ ดูเด็กก็มีพลังแล้วก็ร่าเริง
ดูอากาศดิ
อืมคือมันก็เย็นแล้วนะ
เอาอะไรมาหงุดหงิดอะ
เอาเปรียบเทียบมือกับตัวเองก่อนนะ ถ้าเป็นบูมมันนั่งนะมันคงแบบ มึงมาทำอะไรกลางแดดวะร้อนชิบหาย <laughs> คงแบบอารมณ์ประมาณนั้นอะเขาอะนะ
อืม
เขาคงแบบโอ้โหร้อนแบบไม่ไม่ไหวแล้วอะ คงแบบเมื่อไหร่จะเสร็จเสร็จ
นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะ
อยู่ที่ ปราสาท
ไม่ใช่ปราสาท
อะไร
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าชูเลตู
อ่าเจดีย์เจดีย์เจดีย์เออ
เจดีย์ชูเลตู
เจดีย์แต่
เป็นขาลงแล้ว
แต่เขาก็มีศาลเจ้านะ
เพราะว่า ขาขึ้นเมื่อกี้
ต้องต่อสู้กับชีวิต
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ไหว
หายใจไม่ทัน ตอนนี้กำลังจะลงไปหาน้ำกิน
อืม เราบอกว่ามันมีทางลัดนะ หลายคนคืออาจจะไม่รู้
ตรงไหนคะ
นี่เดี๋ยวให้ดู
ไหน ช่วยบอกบุญหน่อย
นี่
ลงยังไงอะลงไปให้ดูหน่อย
นี่ ตรงเนี้ยคือทางลัด ถ้าใครแบบคิดว่าลงตรงเนี้ยมันมันช้าเกินไปก็
คือเอาจริง
โดดลงตรงนี้ไปเลยแล้วก็กลิ้งลงไปเห็นไหมมันมันถนนพอดี
ตรงนี้
อืม
เขาทำทางแบบอันตรายเหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีอะไรกั้นเลย
นี่ไงเห็นไหม
คือร่วงนะครับร่วงได้ง่ายๆเลยนะไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
เห็นไหม เนี่ย ดูเห็นไหม ดูดิแต่ว่ามันลงไปเจอถนนข้างล่างแล้วเนี่ยอันนี้คือทางลัด หลายคนไม่รู้จริงๆเราก็บอกให้รู้แล้วกันเคยเจอไหม
ทำไมทำไมไม่ลงให้ดูอ่ะ
เอ๊ะอืม
ทำไมไม่ลงมาให้ดูล่ะคะ
ไปก็ไม่มีชีวิต อืม สวัสดีค่ะ อันนี้คือนิชาค่ะ
ค่ะตอนนี้กำลังจะสิ้นชื่อแล้วค่ะ <laughs> จะขีด
พอเท่านี้ดีกว่าเราให้รู้ว่าการเดินลงมัน
โอ้ย
เหนื่อยน้อยกว่าแต่ใช้เข่าเยอะกว่านะครับนี่สาระก็มา
เนี่ยค่ะ สาระ
ไป
สาระเลวเอง
แต่ตอนนี้คือเหนื่อยแล้ว อ๋อแค่นี้แหละ
<laughs>
บ๊ายบาย
ต้องไปหาน้ำกิน
ปาบ
โอ้ลมเย็นจัง
ไปไปเรื่อย เก็บบรรยากาศ ว่าครั้งหนึ่ง เราได้มาเดินบ้าง
ถ่ายแล้วบอกนะ จิ้มซอสนะ แต่ซอสเนี้ยมันเป็นซอสเค็มเค็มอย่างเดียวเลย
Wow.
คือคิดตอนนี้
ถ่ายวิดีโออยู่ ดูดิ เมืองเขาสวยใช่ไหม ตรงนี้มีเหมือนศาลเจ้าด้วยนะ อ๋อนี่ร้านขายยานี่ฟาร์มาซี
แต่ฟูจิลูกใหญ่มากเลยนะเธอ
ใช่
ลูกแบบ ด้วย
อุ้ย มือเย็นมากเขาเนี่ย
ใช่เธอมือเย็นกว่าเขาอีก
อากาศหนาวมาก
อืม แค่บ้านเขาเย็นสบายมาก
อืม
ทุกคนตอนนี้หน้ารอสันแบบไม่มีคนเลยดูดิ แล้วฟูจิทั้งลูกอยู่ข้างหลังรอสันจ้า แบบเลิศ เดี๋ยวให้ดูฟูจินะทุกคนแบบลูกใหญ่มาก เอ่อตอนนี้เรามองไม่เห็นนะ เห็นแต่คุณผู้ชายที่อยู่ฝั่งนู้นที่กำลังจะถ่ายคลิปให้เรา อืม บ๊ายบาย
เราต้องรีบไป
เห็นฟูจิไหมทุกคน
ตามขอบเหมือนดินมาเป็นตะกอนเดียวกันเลย
สวยมาก
ใช่สวยมาก
สวยมาก ใหญ่โตอลังการสุดๆ ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
ยามานากาโกะ
ยามานากาโกะนะคะ สวย
เป็นทะเลสาบ
สวยใช่ไหม ตอนนี้เราถ่ายอยู่ในรถนะคะ สวยมาก ต่อไป go to คามิโคจิกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ของญี่ปุ่นนะ จะรีวิวให้ดูว่าเติมยังไงเรายากไหมนะคะ ตอนนี้คนญี่ปุ่นเขากำลังสอนวิธีใช้อยู่
โตต้าเรนาคาเทลมี レギュラー見てレギュラーレギュラー
ตอนนี้เขาพ่นภาษาญี่ปุ่นใส่
レッドプレミアム
My gas station regular.
โทรศัพท์
なんといっても、Hey! Look! Regular.
สปีกสปีก
うちに来るお客さん全員がレギュラーは青です。
ตอนนี้เขากำลังพูดภาษาญี่ปุ่นใส่ translate ให้เรานะคะ
Look, look, レギュラー、レギュラー、OK? OK. Cash or credit card?
เอ่อ credit card
Card, please. Thank you.
ตกลงต้องเติมสีอะไรคะ
อ๋อ อันนี้แหละ
อ่า ไม่ใช่สีแดงเหรอ
อืม เลกูล่า
เลกุล่ะ ก็ตรงกับที่ร้านเช่ารถบอกมาใช่ไหม
อืม
This card, error.
โอ้โอ้ cash cash
Error.
cash เดี๋ยว
Cash?
cash
Cash, okay.
sorry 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 ลืมไปว่ามันต้องใช้ cash ดีกว่า
อ๋อ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใช้เงินสดนะคะ เติมน้ำมันปกติเลยค่ะ ปกติไม่รู้ว่าเขาต้องให้เราเติมเองใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็แล้วแต่ที่มั้งยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดลิตรนะคะ ไม่รู้เห็นไหม ในจอตรงนี้ จ่ายตังค์อยู่ ตอนนี้จ่ายตังค์อยู่นะคะทุกคน โอเคทุกคน เมื่อกี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ใบเสร็จนะ ก็คือเราเติมไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลิตรนะคะ สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ เยน เท่ากับประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท ตก เก้าร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็มาหาร ยี่สิบเอ็ด ลิตร ก็จะตกลิตรละ สี่สิบสาม บาทกว่าๆนะคะ ก็ตก สี่สิบสี่ บาท เพราะว่ามัน สี่สิบสามจุดเจ็ด นะคะ อืม น้ำมันบ้านเขาแพงกว่าบ้านเราอยู่ประมาณแบบลิตรละ สิบ บาทกว่าได้เลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเทียบกับแบบเบนซินอะ
ของเราก็สามสิบปลาย
เพราะว่าเบนซินบ้านเราก็อ๋อ สามสิบ ปลายแล้วเหรอ อันนั้นก็แพงกว่านิดหน่อยเนาะ ไม่เยอะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่โอเคนะคะ ถ้าใครแบบอยากมาขับรถที่ญี่ปุ่น แทนการนั่งบัสเดินทางสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คามิโคจิ ได้เลย เราขึ้นรถบัสแล้วจากนั้นมานั่งรถบัสขึ้นไปที่คามิโคจินะคะ นั่งรถบัสมาประมาณ สามสิบ นาที เราจะไปลงอยู่ที่สะพานกัปปะ เริ่มเห็นภูเขาแล้วเห็นไหม เราเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ อุโมงค์ที่สอง เมื่อกี้เป็นอุโมงค์แรก คนขับรถบัสที่นี่ก็คือขับเก่งมาก มันออกจากอุโมงค์แล้ว ว้าว ดูต้นไม้ข้างหน้าดิ อุ้ยเริ่มเห็นภูเขาแล้วเธอ นี่เห็นเทือกเขาแอลแล้ว อันนี้คือเทือกเขาแอลนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วอะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำนะคะ ที่แบบสวยมาก เป็นน้ำสีเขียวมรกต ดูทางนี้อย่างชัน อุ้ย เออ เห็นด้วยตาหรือยัง สวยมาก ถ่ายวิดีโอแล้ว ภูเขาลายเนื้อของเขา เราได้มาเห็น ว้าว ในกล้องดิ สวยมาก โอ เอ็ม จี ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากทุกคนดูแม่น้ำดิ เขียวปะ เขียวจริง ดูในกล้องอะโคตรสวยเลย
อุ้ยมีตัวอะไรอยู่นะ
โอ้ย
เป็นเหรอ
เออ เป็ดไง เดี๋ยวเราก็ได้เห็นไปตรงนู้นอะเทือกเขาตอนนี้ดิ โอ้โห สวยแบบ
อ๋อตรงนี้เป็นไทโชไทโชอิเกะ
โอ้ตรงนี้ อ๋อ บึงไทโช แต่เราไม่ได้ลงไง คนเขาต้องมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้
เดินลงไหมอ่ะ
แล้วเขาก็เดินเข้าไปกัน
เราจะเดินไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรากางเต็นท์ไม่ทัน เดี๋ยวขากลับแล้วกัน มาขึ้นบัสตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
จะได้เดินมา
ก็น่าจะได้
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่เขาบอกว่าสวยมากอีกที่หนึ่ง บึงไทโชนะคะตรงนี้ แต่เราจะไปลงที่กับป่าเลย เพราะว่าเราแบกกระเป๋าแคมปิ้งมา เราจะไปจองที่กางเต็นท์ก่อน แล้วก็แผนของเราคือขากลับ เราอาจจะมาขึ้นบัสตรงนี้ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ก็จะมีคนที่ลงตรงนี้ เพื่อจะแบบถ่ายรูปตรงบึงไทโชนะคะ สำหรับคนที่ one day trip อะไรเงี้ย ส่วนมากเขาก็ลงตรงนี้กัน
A few moments later.
ตอนนี้เรามาถึงคามิโคจิกันแล้ว เรากำลังแบกเป้ เพื่อจะเดินไปหาที่กางเต็นท์กันนะคะ เรามาดูกันว่าจะไปกางเต็นท์ตรงไหนดี ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้ว ดูดิ ยังไม่เห็นชัดใช่ไหม แล้วมีคนมากางเต็นท์บ้างแล้ว เธอนี่ไงห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำจ้ะ อยู่ไม่ไกล โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดกางเต็นท์กัน ว่าเราจะกางตรงไหนกันดี โอ้ย ตอนนี้ร้อนหลังมาก อากาศประมาณ สิบแปด องศา แต่ร้อนหลังเพราะว่าเดินเหนื่อย บรรยากาศโดยรอบเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่เป็นแม่น้ำ เป็นสะพานข้ามนะคะ
มากางเต็นท์เหรอครับ
ไม่ค่ะมาเที่ยวค่ะเดี๋ยวก็ลงไปแล้วค่ะมา
อ๋อ
อ่าใช่ค่ะ
กางเต็นท์เหรอคะ โอ้โห
<laughs> โอ้
ตัว L นี่ค่ะ
ตรงไหนดี เธอ ตรงนี้ก็ได้นะได้ปะ
ไม่ได้ตรงนี้โน
เอาเขาไม่ให้เหรอ
ตรงนู้นตัว L
ฝั่งนู้นจะเป็นอีกโซนหนึ่ง ตอนนี้เราเดินมาจากสะพานเลี้ยวซ้ายมานะคะ ตรงนี้คือบริเวณห้ามกาง นี่เขาจะเขียนบอกไว้ อันนี้ก็ห้ามกางนะ อันนี้กางได้ ที่มีป้ายแบบตัว L อย่างเงี้ยค่ะ
A few moments later.
โอ้ ลม
เออรู้ไหมโอ้โหแบบเต็นท์ป่ะหรือว่ายังไงอ่ะ
โอ้ มีแค่หลังคา
ใช้แค่ flysheet เหรอหรือว่ามีเต็นท์ป่ะหรือมีถุงนอนอย่างเดียวโหดมาก
เธอเขาใช้โซลาร์เซลล์ กลางคืนมีไฟให้เหรอ
เหมือนชาร์จแบตให้มั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เราแขวนผ้าไม่ได้เลย
อันนี้คือเต็นท์เรานะคะ สีเงินเงิน
มาเย้เขามีที่รองนอนแล้วเห็นไหมแค่นี้ก็ไม่ปวดหลังแล้ว คนที่ว่า
คอนนิจิวะอะไรอ่ะเราต้องพูดอะไรคอนนิจิวะแปลว่าอะไร
เอ๊ะ
ปากแดงมาก
สวยจะตายไปเราไปถ่ายสะพานกับป่ากันดี
ไป
เราที่
Morning ค่ะ วิวจากในเต็นท์เป็นไงบ้างสวยไหมทุกคน โอ้ยสวยมาก โอเค เช้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษา ที่เมืองคามิโคจินะคะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้าสิบนาที กับอุณหภูมิ
ประมาณเจ็ดแปดองศา
ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปด องศานะคะ เย็นสบายมาก อากาศกำลังดีเลย แต่ว่าต้องมี
อืม
Heattech นะ ใส่ Heattech แล้วก็ใส่ชุดหนาๆเนี่ย โอ้โห อุ่นสบายมาก ถ้าเกิดใครจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ต้องเตรียมอุปกรณ์กันหนาวมาดีๆนะ แล้วจะมานอนแบบสบายมากเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยของเธออ่ะ เธอไม่ยอมใส่เสื้อ Heattech อ่ะ ก็เลยแบบหนาวนิดนึง แต่ว่าถุงนอนอ่ะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
วิวสวยไหม ใช่
เฮ้ย ตรงนี้เห็นแม่น้ำด้วย
อืม
มันจะมีโรงแรมที่พักอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ
หลายโรงแรมมาก ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้เป็นสายกางเต็นท์ก็มาจองที่พักโรงแรมในนี้ได้
อืม
แต่ว่าต้องจองล่วงหน้านานหน่อยนะคะ จะได้ได้เลือกที่พัก เพราะว่าที่นี่เต็มเร็วมาก
โอเค
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้ในฤดูเดือนเมษา ตอนนี้กำลังเป็นฤดูใบไม้ผลิ
เขาเริ่มเขียวแล้ว เขาเริ่มมีใบเขียวๆแล้ว
ที่กำลังจะผลิ นะคะ เฮลิคอปเตอร์น่ะ จะบอกว่าบินทั้งคืน เขาได้ยินเสียงแบบบินตลอด
อืม นั่นไง จิ๋วๆอ่ะ
ありがとうございます。
โอ้โหดูน้ำเขาสิใสมาก
เป็นครั้งแรกเลยที่เขาอยากผ่านมือ ปกติเขาจะชอบผ่านทะเล ชเวบอืม อืม
ตอนนี้นะครับเราเดินอยู่ริมถนน
อันนี้คือความเผ็ดระดับเจ็ดนะคะ Thank you.